บทที่หนึ่ง สวัสดีหายนะ ฉันยังคงยิ้มอย่างอารมณ์ดีเหมือนคนบ้า แม้ว่าขณะนี้ตัวฉันและสกูปปี้ไอลูกรักกำลังพุ่งออกจากสะพานด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดิ่งลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจากความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร อา แค่จะหักหลบถุงขนมที่ปลิวมาตามทางแต่ดันลืมไปว่าตัวเองอยู่บนสะพานเจริญพรจริงๆ ตูมหลังจากดิ่งลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ฉันก็ได้แต่ลืมตาในน้ำมองสกูปปี้ไอลูกรักที่ค่อยๆจมลงเยี่ยงเรือไททานิก ด้วยจิตใจชอกช้ำ ก่อนจะว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำจนกระทั่งโผล่ขึ้นมากลางดงดอกบัว ตอนแรกฉันก็นึกสงสัยว่าไอ้บ้าคนไหนมันเอาดอกบัวมาปลูกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา พอฉันขับรถผ่านอยู่ทุกวันก็เห็นแต่ผักตบชวาเขียวปัด เคยได้ยินสุภาษิตไทยว่าเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวแต่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นผักตบชวาเป็นดอกบัวได้ด้วย โอ้ไมบุตรดา ฉันเหลียวมองรอบตัวด้วยความแปลกใจเมื่อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ควรจะมีอยู่กลับหายไปนำซ้ำรอบๆตัวฉันกับไร้วี่แววของตึกรามบ้านช่อง มีแต่ต้นไม้และสิ่งก่อสร้างแปลกๆ แม่น้ำเจ้าพระยา เองก็ดูแคบลงแถมยังเต็มไปด้วยกอบัวที่แข่งกันผลิดอกหลากสี ไม่สิ นี่มันไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ฉันหน้าซีดมือไม้เย็นชืด รีบว่ายน้ำขึ้นฝั่งอย่างตื่นตระหนก เมื่อมาถึงฝั่งฉันก็รีบยกมือขึ้นมาตบหน้าตัวเองอยู่หลายครั้ง เพราะคิดว่านี่อาจเป็นความฝันหรือภาพหลอน แต่ทุกอย่างรอบตัวก็ยังไม่หายไป หรือว่าฉันตกกระแทกน้ำแรงเกินไปเลยตายไปแล้ว ทว่ายังไม่ทันคิดฟุ้งซ่านไปไกลกว่านั้น ความทรงจำของคนคนหนึ่งที่ชื่อเจ้ามู่หลิวก็ไหลเข้ามาในหัว จึงทำให้ฉันเข้าใจได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังสิงอยู่ในร่างของเจ้ามู่หลิวคนนี้ โอ้พระเจ้าจอร์จมันบ้าไปแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในร่างของคนอื่นหรือเนี่ย แต่ครั้นจะไม่ให้เชื่อว่าตนเองเข้ามาสิงอยู่ในร่างของคนอื่นก็ไม่ได้ พอดูจากสภาพแวดล้อมรอบๆตัวแล้ว ที่นี่ไม่ใช่กรุงเทพแน่นอน นี่หมายความว่าฉันทะลุมิติมาสิงร่างคนอื่น พอขับสกูปปี้ไอพุ่งตกลงจากสะพาน ดิ่งลงแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนั้นสินะ แหมโลกนี้ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะคิดว่าแค่แว้นมอไซค์ไปส่งรายงานอาจารย์ป้าที่มหาลัยอยู่ดีๆ จะทะลุมิติมาเที่ยวเมืองจีนได้โดยไม่ต้องทำพาสปอร์ตแบบนี้ ฉัน ข้า โอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ข้านั่งอยู่ริมสระเพื่อเรียบเรียงเรื่องราวชีวิตของเจ้าของร่างคนเก่าที่ชื่อเจ้ามู่หลิว แต่นึกได้ไม่นานสองนานนางกำนัลที่ชื่อหยางอิงกับหยางเทา กุลีกุจอมารับข้ากลับไปตำหนักสภาพโกโรโกโซที่หน้าตาเหมือนกระท่อมปลายนาอะแฮมข้าก็พูดเกินไปอันที่จริงมันก็พอดูออกว่าเป็นตำหนัก แต่สภาพของมันข้าเห็นแล้วรับไม่ได้จริงๆ แคว้นอย่างนี้มีโฮมโปรไหมข้ามีบัตรลดราคานะ แต่เรื่องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่คงต้องพักไปก่อน เพราะตอนนี้หยางอิงกับหยางเทาจับข้าเปลี่ยนเสื้อผ้า แถมยังซักถามไม่หยุดเกี่ยวกับสาเหตุที่ข้าตกลงไปในสระ นานสองนานกว่าพวกนางจะคลายกังวลและปล่อยให้ข้าทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่คนเดียวให้ตายสิป่านนี้ที่บ้านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะทุกคนคงจะตามหาข้ากันให้วุ่นวายไปจนหมดแล้วพวกเขาคงจะเจอร่างของข้ากันหรือยังจะมีวิญญาณอื่นเข้าไปสิงร่างของข้าเหมือนที่ข้าสิงร่างคนอื่นอยู่แบบนี้หรือเปล่าแต่เป็นอย่างหลังก็คงจะดีกว่าพ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องเสียใจมากอาเมื่อนึกถึงเรื่องเก่าๆน้ำตาข้าก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ก็นะเรื่องมันเศร้านี่ข้าตายเพื่อทะลุมิติมายังแผ่นดินจีนสมัยโบราณเชียวนะเฮ้ย แต่จะให้มานั่งเศร้าแต่นึกถึงเรื่องในอดีตอย่างเดียวมันก็ใช่ที่อย่างไรเสียข้าก็คงแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้วสู้เอาเวลามามองหาข้อดีของการมาสิงร่างคนอื่นดีกว่าคิดได้แล้วข้าก็ปาดน้ำตาพลางเริ่มนึกถึงข้อดีของการที่ข้าข้ามทะลุมาที่นี่ไม่ต้องนั่งแก้โครงงานอาจารย์ป้าไม่ต้องจ่ายค่าแชร์เจ๊เจ้าของหอไม่ต้องจ่ายค่าหวยที่ติดป้ายหน้ามหาวิทยาลัยไว้แฮมเอาเป็นว่าการที่ข้าทะลุมิติมาที่นี่ก็มีข้อดีเยอะพอสมควรเลยละเมื่อสรุปความคิดอันฟุ้งซ่านของตัวเองได้แล้วข้าก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างพึงพอใจแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำซึ่งหมายความว่าในเรื่องร้ายๆต้องมีเรื่องดีๆเสมอแหละเอนี่ข้าเปรียบถูกต้องหรือเปล่านะแต่ก็ช่างมันเถอะมิใช่ว่านายของพวกเจ้าทนสภาพน่าสมเพชไม่ได้จนสติวิปลาสไปแล้วหรือข้าชะงักเมื่อได้ยินเสียงของใครสักคนดังมาจากทางด้านหน้าตำหนักเป็นเสียงดัดแหลมระคายหูทำให้ข้ารู้สึกรำคาญจนต้องมาแอบดูเหตุการณ์ที่ประตูที่หน้าตำหนักยางอิงกับยางเทากำลังยืนกำมือแน่นขณะที่สนทนากับขันทีผู้หนึ่งซึ่งกำลังยืนนำหน้านางกำนัลกลุ่มหนึ่งข้าจำชื่อได้รางๆว่าน่าจะเป็นเจ้ากงกงขันทีคนสนิทของเย่เสียนเฟยหนึ่งในนางสนมที่ชอบกลั่นแกล้งเจ้ามู่หลิวอ่าแต่ดูท่าทางเจ้ากงกงคงไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มสินะคนอื่นเขาสวมชุดสีชมพูกันหมดแต่เขาดันสวมชุดสีเขียวอยู่คนเดียวสรุปว่าอย่างไรนางสติวิปลาสจริงๆงั้นสิเจ้ากงกงว่าพลางโบกพัดไปมาพระสนมเพียงแค่เสียขวัญจากอุบัติเหตุเจ้าค่ะยางเทาตอบก่อนรับสำรับใส่อาหารจากนางกำนัลคนหนึ่งพลางกล่าวขอบคุณตามมารยาทเจ้ากงกงได้ยินก็แสร้งทำเป็นตกใจเล็กน้อยก่อนกล่าววาจาแดกดันโอ้อุบัติเหตุงั้นหรือแล้วเยี่ยงไรนางใกล้ตายหรือยังพวกสนมยศน้อยก็เป็นกันเสียแบบนี้คิดแต่จะเรียกร้องความสนใจจากฝ่าบาทฮึเจ้ากงกงพูดจบก็พาพวกนางกำนัลเดินจากไปพร้อมเสียงหัวเราะอย่างจริตจักการซึ่งข้าคิดว่าฟังดูคล้ายกับเสียงนกเป็ดน้ำเบ่งไข่เมื่อขบวนนกเป็ดน้ำเดินจากไปข้าจึงเดินออกมาหน้าตำหนักยืนเท้าเอวมองยางอิงและยางเทาที่หน้าซีดเผือดอย่างนึกไม่ถึงว่าข้าจะแอบฟังบทสนทนาเมื่อครู่นี้ในใจของทั้งสองคงนึกสงสารเจ้านายตัวเองที่ต้องโดนคนรับใช้ของผู้อื่นมาดูถูกเหยียดหยามอะไรทำนองนั้นละมัง เพราะหากเป็นเจ้าชายนีคนเก่าคงวิ่งไปแอบร้องไห้ด้วยความเสียใจเป็นแน่แท้ แต่นั่นไม่ใช่ข้าแน่นอน ใครจะไปเสียน้ำตาเพราะเสียงนกเป็ดน้ำเบ่งไข่กัน แม้จะยังมีความรู้สึกเสียใจตกค้างอยู่ในร่างของเจ้ามู่หลิวอยู่เล็กน้อย แต่ข้าไม่สนใจเพราะสิ่งที่ข้าสนใจตอนนี้คือ เสียงพยาธิในกระเพาะที่แข่งกันร้องโอเปร่ากันเป็นหมู่คณะอยู่ต่างหากเล่าไหนมีอะไรให้กินบ้างยางเทาขอข้าดูหน่อย ข้าพูดพลางเอื้อมมือไปเปิดสำรับอาหาร แต่ยางเทารีบยกสำรับหลบทันที ทำเอาข้าคิ้วกระตุกหยิกๆก่อนมองหน้านางอย่างเอาเรื่อง ขออภัยเพคะ เออ เดี๋ยวหม่อมฉันตั้งสำรับให้ในตำหนักเพคะ รอครู่เดียวไว้ ยางเทาร้องห้าม แต่ข้าใช้โอกาสที่นางเผลอรีบเปิดสำรับอาหารทันที มันจะอะไรกันนักกันนา ข้าแค่จะดูหน้าตาอาหารก็เท่านั้น ข้าหิว โปร ข้ามองซากไข่เป็ดที่ร่วงลงมาแต่โปรห่างจากเท้าข้าไปหนึ่งคืบ เศษไข่บางส่วนกระเด็นมาติดชายกระโปรงพร้อมกลิ่นคาวโชยมาเตะจมูก วอด ยางอิง กับยางเถารีบคุกเข่าปล่อยโฮพลางพูดรัวเร็วแทบฟังไม่ได้ศัพท์ แต่ข้าสนใจเพียงอย่างเดียวคือ ในสำรับนั้นมีแต่ไข่เป็ดเต็มไปหมด ไม่ได้มีอะไรอย่างที่ควรจะมี อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ข้ามองสำรับที่มีแต่ไข่เป็ดสดสลับกับนางกำนันที่กำลังคุกเข่าร้องไห้ไปมา ทำให้ข้าพอจะเดาอะไรอะไรออก สงสัยพวกเจ้านกเป็ดน้ำนั่นคงตั้งใจจะแกล้งข้าสินะ ดูท่าคงจะทำบ่อยเสียด้วย ยางเถาถึงได้รู้อยู่แล้ว จึงไม่ให้ข้าเปิดดูสำรับ เมื่อข้าไม่พูดอะไรยางอิงและยางเถาจึงเงยหน้ามองข้าทั้งน้ำตา ส่วนข้าคงยังมองไข่เป็ดในสำรับตาไม่กระพริบพยายามสงบจิตสงบใจ ขันติ ขันติ ขัน จอก เสียงท้องร้องดังขึ้นเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย ความอดทนของข้าสิ้นสุดลง ข้าคว้าเอาไข่เป็ดมาสามใบพร้อมกับถลกกระโปรงวิ่งไปทางที่พวกนกเป็ดน้ำเดินจากไป ท่ามกลางความตกใจของยางอิงและยางเทา แต่ข้าหาได้สนใจไม่ ไอ้พวกนกเป็ดน้ำแกตาย ส่วนพวกเจ้าไปทำอาหารซะ ถ้าข้ากลับมาแล้วไข่พวกนั้นยังไม่พร้อมกิน ข้าจะปาพวกเจ้าด้วยไข่พวกนี้แหละ ข้าไม่ไหวหันกลับมากำชับยางอิงกับยางเทาเรื่องอาหาร ก่อนจะตั้งหน้าตั้งตาวิ่งไปตามทางอย่างรวดเร็ว แหกๆด้วยความเร็วดีกรีแชมเปี้ยน วิ่งเปรี้ยวสมัยอนุบาลสองทำให้ข้าใช้เวลาไม่นานนัก ก็ตามทันเจ้าพวกนกเป็ดน้ำ บริเวณรอบๆมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างมาก ดูแล้วที่นี่คงเป็นอุทยานหลวง สถานที่ช่างเป็นใจเสียจริง ข้าคิดอย่างย่ามใจก่อนเดินไปหลบหลังพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง เพื่อสังเกตการเจ้าพวกนกเป็ดน้ำ เอาละ ศัตรูอยู่ห่างไประยะ ห้าสิบ เมตร ข้าเริ่มคำนวณระยะวิถีโค้งประดุจว่าเล็งปืนใหญ่อยู่ที่ค่ายบางระจัน เอาละวิชาลับไข่ลอยฟ้า แฮม ข้าไม่ได้บ้านะ แต่ปกติ เวลาตัวเอกเรื่องไหนจะใช้กระบวนท่า เขาก็ต้องตั้งชื่อท่าให้ดูเท่กันทั้งนั้น ในในที่นี้ก็ดูเป็นแผ่นดินจีนสมัยโบราณแล้ว ถ้าข้าลาออกจากการเป็นนางสนมได้เมื่อไหร่ ข้าจะเขียนตำราพิฆาตนกเป็ดน้ำขายชาวเมืองละกัน ฟาว โผล่กรีด ข้ามองเจ้ากงกงและเหล่านางกำนัลกรีดร้องเมื่ออยู่ๆมีไข่สองใบร่วงลงมากลางวง ไข่เป็ดใบหนึ่งร่วงใส่กลางหัวเจ้ากงกงพอดี น้ำเมือกไข่ไหลย้อยลงตามใบหน้าดูน่าขันยิ่งนัก ไหนจะกลิ่นคาวไข่คละคลุ้งฉุนจมูกแทบอาเจียนอีกต่างหาก ข้ากัดผ้าเช็ดหน้าไว้สุดแรงเพื่อกั้นเสียงหัวเราะก่อนจะรีบวิ่งกลับตำหนัก โดยไม่รอให้ใครเห็น แม้จะรู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่ไข่เป็ดโดนพวกเจ้านกเป็ดน้ำแค่สองฟอง สงสัยอีกฟองคงโดนกิ่งไม้แตกไปแน่ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คุ้มค่าเหนื่อยของข้าแล้ว คอยหลังเจ้าชายนีไม่นาน เฉินกงกงนำขบวนเสด็จของฮ่องเต้เดินทางมายังอุทยานหลวง ขบวนเสด็จเป็นระเบียบสง่างามแต่ทว่าภายในเกี้ยวของฮ่องเต้นั้นกลับว่างเปล่า เฉินกงกงนิ้วหน้าเล็กน้อยเมื่อได้กลิ่นคาวไข่จากขบวนของเจ้ากงกงที่หยุดทำความเคารพ เขาขมวดคิ้วเมื่อเห็นสภาพเนื้อตัวเปื้อนไข่สดของเหล่าคันธีและนางกำนัล เจ้ากงกงนั้นแสนอับอายแต่เฉินกงกงไม่ได้สนใจ เขาไม่ว่างแม้แต่จะตำหนิขุนคันธีรุ่นน้องผู้นี้ เพราะตอนนี้มีเรื่องสำคัญยิ่งกว่า ขบวนเสด็จของฮ่องเต้มาถึงต้นไม้ที่อยู่ห่างจากพุ่มไม้ที่เจ้าชายนีเคยซ่อนอยู่เพียงสี่เมตร เฉินกงกงจึงสั่งให้ทุกคนหยุดเดินและทำความเคารพ ถวายบังคมฝ่าบาท เมื่อเฉินกงกงพูดจบ ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองปักลายมังกรห้าเล็บ ที่แสนองอาจก็กระโดดลงมาจากต้นไม้ เฉินกงกงถอนหายใจเบาๆอย่างเหนื่อยใจ เขาอยู่กับฮ่องเต้มาตั้งแต่พระองค์ทรงพระเยาว์ แม้บัดนี้พระองค์จะขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้แล้ว แต่นิสัยก็ยังเหมือนกับตอนที่เป็นองค์ชายไม่เปลี่ยนแปลง ดีที่พระองค์ทรงรับผิดชอบงานราชการแผ่นดินอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จึงทำให้เหล่าขุนนางหาทางโจมตีไม่ได้ เฉินกงกงสุรเสียงทรงอำนาจเอ่ยขึ้นเรียบๆ ดูเป็นการเป็นงานพะยะค่ะ เฉินกงกงรับคำสั่งพลางขมวดคิ้วเพราะได้กลิ่นไข่สดโชยมา กลิ่นไข่สด แม้จะแปลกใจว่ากลิ่นนี้มาจากที่ใด ทั้งๆที่เจ้ากงกงกับเหล่านางกำนัลเดินจากไปไกลแล้ว แต่เฉินกงกงก็ยังไม่จะเงยหน้าขึ้นมอง เจ้ามีผ้าเช็ดหน้าสักผืนไหม สางลี่ฮองเต้พูดเสียงเบาให้ได้ยินกันเพียงแค่สองคน ทำให้เฉินกงกงรีบเงยหน้ามองพระพักตร์อย่างรวดเร็ว เมื่อสบพระพักตร์ฮ่องเต้แล้วเฉินกงกงก็รู้สึกหน้ามืดวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมตรงนี้เสียให้ได้ บัดนี้พระพักตร์หล่อเหลาคมคายของฮ่องเต้มีคราบไข่เป็ดเลอะอยู่ครึ่งซีก น้ำเมือกไข่หยดลงจากพระหนุที่ทีละหยดทีละหยด แถมที่พระเกศายังมีเปลือกไข่ติดอยู่ เมื่อลมพัดเอาเปลือกไข่ชิ้นหนึ่งร่วงตกลงมาที่ปลายเท้า เฉินกงกงถึงกับเป็นลมสลบเหมือดไปทันที บทที่สอง ปฏิวัติ หน้าแป้งลบไป ยุคใหม่เขาเน้นช่ำๆ เมื่อข้าเดินกลับมาถึงตำหนักก็พบว่านางกำนัลที่น่ารักทั้งสองของข้าตั้งโต๊ะเสวยเสร็จแล้ว และเมื่อข้าได้ลองกินอาหารฝีมือพวกนาง ข้าก็พบสาเหตุการตายของเจ้าชายนี นางคงจะฆ่าตัวตายหนีฝีมือ การทำอาหารของนางกำนัลตัวเองเป็นแน่แท้ แต่ด้วยความหิวข้าจึงจำใจกินอาหารที่พวกนางทำให้ไว้จนหมด แต่ก็นึกสงสัยว่าเหตุใดในตำหนักนางสนมถึงมีห้องเครื่อง ความทรงจำที่ขาดขาดเกินเกินในหัวก็อธิบายไม่ได้มากนัก สุดท้ายแล้วข้าจึงตัดสินใจเอ่ยปากถามหยางอิงและได้คำตอบว่า ครั้งหนึ่งฮองเฮาทรงกลั่นแกล้งโดยส่งเนื้อหมูสดชุ่มเลือดมาให้ พวกสนมที่เหลือต่างพากันทำตาม จนแทบไม่มีอาหารจากห้องเครื่องจริงๆส่งมาเลยหลิวเต๋อเฟยเห็นเช่นนั้นจึงส่งเครื่องครัวมาให้เพื่อแสดงความมีน้ำใจ แล้วพวกสนมชั้นสูงก็เลยทำตามจนมีเครื่องครัวตำหนักเต็มไปหมดเพคะ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างสินะ เฮ้อข้าถอนหายใจอย่างนึกอนาถจิตอนาถใจ จนกระทั่งนึกสงสัยขึ้นมาได้ว่า เจ้าชายนีผู้นี้เดิมทีเป็นนางกำนัลแต่ด้วยความงดงามที่เตะตาฮองเต้ทำให้นางถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นนางสนม แต่ทำไมฮองเต้ถึงได้ลืมเลือนนางกันละ่ะ จะลืมกันได้ง่ายๆเชียวหรือ มีอะไรที่เกิดขึ้นกันแน่ข้านึกแล้วก็ให้หยางเทาไปเอากระจกมาให้ข้าส่อง โอ้ my god ซีดเป็นเต้าหู้ใครอะไรเบอร์นี้ ภาพที่สะท้อนจากกระจกทำให้ข้ารู้ว่า ความจริงแล้วเจ้ามู่หลิวก็มีเครื่องหน้าดีทีเดียว เสียแต่ว่าหน้าตาดูซีดและจืดชืดไปหน่อย มิน่าเล่าฮ่องเต้ถึงได้ลืมเลือนนาง อาให้ตายเถอะ ดูสิวนั่นสิ แม้จะอันนิดเดียว แต่พอหน้าที่ซีดเสียวทำให้มองเห็นสิวชัดเจน ริมฝีปากก็สีจางแถมยังแตกแห้ง คนสมัยนี้ไม่รู้จักวาสลีนกันหรืออย่างไร อย่างน้อยขี้ผึ้งก็ยังดี แต่ก็นะ สนมตกอับอย่างข้ามีแค่แป้งผัดหน้าก็บุญแล้ว บุญมารดาเจ้าเถอะ ก็เพราะมีแต่แป้งทาหน้าเท่านั้น ข้าผู้นี้ถึงได้มีใบหน้าที่ซีดเป็นเต้าหู้แบบนี้ ข้าจิกตามองตลับแป้งเจ้าปัญหาที่จำได้รางๆ ว่ารับมาจากฮองเฮาด้วยสายตาสาปแช่ง แล้วมองจิกไปที่หยางอิงกับหยางเทาต่อ แต่พวกนางกลับทำหน้างงอย่างไม่รู้ความผิด หยางอิงหยางเทาข้าเอ่ยเรียกพวกนางเสียงเย็น เพคะพระสนม พวกนางตอบรับด้วยน้ำเสียงใสซื่อยิ่งทำให้ข้าหงุดหงิด พวกเจ้าเห็นคิ้วข้าไหม คิ้วข้ามงกุฎบนใบหน้าข้า พวกเจ้าเห็นไหม เมื่อเห็นข้าโวยวายสองนางกำนัลก็ทำหน้าเหลือหลาก่อนจะละล่ำละลักว่า คิ้วของข้าก็เรียวสวยงามตามปกติ ให้ตายเถอะ พวกนางเรียกเส้นไรขนจางๆนี่ว่าคิ้วอันงดงามได้อย่างไร พระเจ้าแห่งดินสอเขียนคิ้วจะไม่ให้อภัยพวกเจ้าแน่ ข้ามองพวกนางด้วยสายตาคาดโทษอีกครั้ง ก่อนจะมาส่องกระจกต่อยิ่งมองยิ่งขัดตา แต่เมื่อก้มดูเครื่องประทินโฉมที่มีอยู่ ข้าอยากจะคว่ำโต๊ะเครื่องแป้งให้รู้แล้วรู้รอด มีแต่แป้งกับแป้งจะให้ข้าเก็บแป้งพวกนี้ ไว้เผื่อโบกฝาผนังตำหนักหรือไงกัน ปฏิวัติอย่างนี้มันต้องปฏิวัติ ทำไมจำเป็นแป้งพวกนี้ฮองเฮาพระราชทานให้แก่ข้าสินะ ข้าเอ่ยถามพลางเลิกคิ้วมองหน้าหยางเทาอย่างต้องการคำตอบ เพคะ นางตอบโดยท่าทางเหมือนสงสัยในคำถาม ข้าเลิกสนใจนางพลางหันมาใช้มือกวาดแป้งบนโต๊ะให้ไปกองรวมอยู่ที่เดียวกัน แล้วเรียกใช้งานหยางอิงแทน หยางอิงเก็บแป้งพวกนี้ออกไปทีสิ เก็บใส่กล่องไว้ด้วยนะ ข้าจะเก็บไว้ใช้ ใช้ปาใส่หน้าคนที่ให้มาแฮม บ้าหรือ ข้าจะไปทำเรื่องอย่างนั้นได้อย่างไร อีกฝ่ายเป็นถึงฮองเฮาเชียวนะ ข้ายังไม่อยากโดนตัดหัวนะ ส่วนเจ้าหยางเถาไปต้มน้ำมาให้ข้าทีสิ หยางอิง หลังจากที่เจ้าเก็บแป้งพวกนั้นเสร็จ จงนำไข่ขาวมาให้ข้าด้วย เอาเฉพาะไข่ขาวอย่าให้มีไข่แดงผสม ข้าสั่งงานเสร็จก็รอจนพวกนางออกไปจากห้อง แล้วจึงค่อยๆถอดชุดทีละชิ้นโยนไปทางซ้ายทีขวาที ในท่วงท่าที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุดพร้อมจือปากเล็กน้อย ซ้อมเผื่อไว้อ่อยองครักษ์หล่อๆเอ้ยเพื่อรับใช้ฮ่องเต้ แต่ข้ามั่นใจว่าเมื่อข้าหายซีดเป็นเต้าหู้ไข่เมื่อไรข้าจะงามล้ำกว่านางสนมหลายคนแน่นอน จากที่ตรวจสอบดูหน้าอกหน้าใจของเจ้ามู่หลิวก็ใช่ว่าจะเล็ก แต่หากใส่ชุดแล้วมันดูเล็กก็ค่อยเอาผ้าเช็ดหน้ายัดเออข้าหมายถึงค่อยๆจัดชุดใหม่ เมื่อหันซ้ายทีขวาที แอนสะโพก จือปากตรวจสอบตัวเองเสร็จข้าก็แต่งตัวกลับเหมือนเดิม ไม่นานนักยางอิงกับยางเทากลับเข้ามาในห้อง ข้าจึงนำน้ำอุ่นมาล้างหน้าเพื่อเปิดรูขุมขนก่อนจะมาร์หน้าด้วยไข่ขาวพลางเบ้ปากกับกลิ่นคาวที่ทำให้ข้านึกถึงวีรกรรมวันนี้ ป่านนี้เจ้ากงกงกับนางกำนันนกเป็ดน้ำคงไปฟ้องเย่เสียนเฟยแล้วเป็นแน่ คิดแล้วก็อยากหัวเราะออกมาดังๆ อย่างไรเสีย เย่เสียนเฟยไม่มีทาง เอาเรื่องข้าได้อยู่แล้ว เพราะเดิมทีเจ้าชายนีไม่เคยสู้คน อีกทั้งมีนางกำนันที่เรียบร้อยอ่อนแอคอยรับใช้อยู่ จึงทำให้เจ้าชายนีตกเป็นเป้าหมายการกลั่นแกล้งต่างๆนานาของสตรีในวังหลัง แต่ในทางกลับกันมันก็มีข้อดี คงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเจ้าชายนีจะเป็นคนปาไข่ใส่หัวเจ้ากงกงแน่นอน หากเย่เซียนเฟยประกาศเรื่องนี้ออกไป เมจะทำให้ตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะไม่มีใครเชื่อ เผลอๆเรื่องที่นางให้คนเอาไข่เป็ดใส่สำรับข้าวมาให้ข้า อาจจะแดงถึงฮ่องเต้ก็เป็นได้ ถึงแม้วังหลังจะเกิดเรื่องราวเหม็นโฉเช่นไร แต่ข้าก็รู้ว่าทุกคนจะกระทำกันเงียบๆ แม้จะรู้โดยทั่วกันว่าใครทำอะไรผิด แต่ก็สามารถ แถเอาตัวรอดไปได้ด้วยคำพูดสวยหรู หรือโยนความผิดให้บ่าวไพร่เป็นเรื่องปกติ ข้าเอาไข่ขาวทาหน้าพลางนึกเล่นๆ ว่าหากโดนจับได้จริงๆ ข้าคงต้องกล่าวโทษไข่เป็ดเสียแล้ว ไข่เป็ดมันมีความแค้นที่ท่านเจ้ากงกงพรากมันมาจากแม่มัน จึงตัดสินใจพลีชีพกระโดดใส่หัวท่าน ตัวข้าหาได้รู้เห็นไหม ฮ่าฮ่าฮ่าคิดแล้วข้าก็นอนขำกลิ้งไปบนที่นอน ก่อนสั่งให้ยางเทาเก็บของออกไป แล้วจึงนอนหลับไปในที่สุด ห่างไกลจากตำหนักของเจ้าชะนี เฉินกงกงลักลอบเรียกเจ้ากงกงที่หน้าบวมชึง พอโดนเย่เสียนเฟยตบเพื่อมาสอบปากคำเกี่ยวกับผู้ที่น่าจะเป็นผู้ร้ายคดีปาไข่ใส่หน้าฮ่องเต้ เฉินกงกงคิดแล้วก็ปวดขมับตุบๆ เมื่อนึกถึงหน้าฮ่องเต้ตอนที่บอกว่าไม่ต้องสืบคดีนี้ แถมยังพูดออกมาหน้าตาเฉยว่า ไข่เป็ดมันไม่ปลิดชีวิตข้าหรอก เฉินกงกงได้ยินแล้วอยากจะหมิ่นเบื้องสูง ยกเท้ายันโครมเข้าที่พระพักตร์ฮ่องเต้ให้รู้แล้วรู้รอด แต่ยังเท้าไว้ทันมิฉะนั้นป่านนี้ เขาคงได้ไปอยู่เป็นบรรพบุรุษในหลุมศพแล้ว แต่ตอนนี้เฉินกงกงคิดไม่ตกเรื่องที่มี ผู้หวังปลงพระชนม์ฮ่องเต้ด้วยการปาไข่เป็ด ถึงแม้จะได้ข้อมูลจากเจ้ากงกงแล้วก็ตาม สมองอันชาญฉลาดหลักแหลมที่เคยนำองค์ชายเกเรขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ แต่บัดนี้อับจนหนทาง ก็ไม่ว่าเขาจะเค้นความคิดเพียงใดก็คิดไม่ตกว่าทำไม นางสนมผู้หนึ่งจึงคิดอุตริเอาไข่เป็ดมาปาหัวกงกงแล้วบังเอิญไปโดนฮ่องเต้ มีคนอย่างนั้นอยู่ในโลกด้วยหรือไร หากนางไม่บ้าก็ต้องวิปลาสแล้วเป็นแน่แท้ คืนนั้นในขณะที่เฉินกงกงกำลังเครียดจนแทบไม่ได้นอนหลับ เจ้าชายนีก็ละเมอจามเสียจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิดหลายรอบเช่นกัน บทที่สามวิกฤตการณ์ด้านอาหาร เมื่อยามรุ่งอรุณอันสดใสมาถึง ข้าตื่นขึ้นมาพร้อมใบหน้าตึงเปรี๊ยะ เหมือนคนฉีดโบท็อกเกินขนาด เมื่อลอกไข่ขาวออกใบหน้าของข้าก็สดใสประดุจไปอัพหน้ามาใหม่จากยันฮี ข้ายิ้มอย่างพึงพอใจพลางลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา เสร็จแล้วจึงออกมาดูว่าวันนี้ยางอิง ยางเทา มีอะไรเตรียมไว้ให้กินบ้าง และข้าก็พบปัญหาใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะวันนี้ยังไม่มีอาหารหรือของสดใดๆส่งมาที่ตำหนักข้าเลย นี่คงเป็นการเอาคืนของเย่เสียนเฟยแน่นอน มันน่าเผาตำหนักของนางให้วอดนัก ข้าคิดแล้วก็ได้แต่หงุดหงิดอยู่ในใจ นึกอยากจะโวยวายแต่ทำไม่ได้ จนกระทั่งข้านึกถึงสระบัวขึ้นมา อาข้าคิดอะไรดีๆออกแล้ว หากกล่าวถึงแคว้นหยางอันยิ่งใหญ่ผู้ใดได้ยิน ก็ต้องนึกถึงฮ่องเต้ผู้มากความสามารถ ชางลีฮ่องเต้ผู้เคยเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งทิศประจิม สามารถปราบกบฏอองห้าและขึ้นครองราชย์อย่างสมเกียรติ พระองค์ทรงทำหน้าที่ฮ่องเต้ได้ดีไม่มีขาดตกบกพร่อง ทั้งงานราชกิจในวังหลวงหรือแม้แต่การดูแลไพร่ฟ้าประชาชน มีเพียงอย่างเดียวที่เป็นปัญหาคือ พระองค์ไม่อยู่ติดตำหนัก เฉินกงกงยืนตัวสั่นเทิ้มอย่างสะกดกลั้นอารมณ์เมื่ออ่านกระดาษแผ่นเล็กบนโต๊ะทรงงาน ข้ายืมชุดเจ้าไปเดินเล่นที่อุทยานวังหลัง ค่ำๆไปรับข้ากลับด้วย ข้าไม่รู้ทาง หากไม่รู้ทางแล้วจะทรงเสนอหน้า ทะเลอทะลาเสด็จไปคนเดียวทำไมพะยะค่ะ เฉินกงกงคิดพลางฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วปาลงบนโต๊ะทรงงานอย่างไม่เกรงอาญา พร้อมกับยืนนวดขมับท่ามกลางสายตาเห็นอกเห็นใจของทหารองครักษ์ และสระบัวท้ายวัง ข้ามองลงไปในสระน้ำใสแจ๋วที่มีกอบัวอยู่เป็นหย่อมๆ อย่างสวยงามกับฝูงปลาแหวกว่ายไปมาอย่างช้าๆ ตอนแรกข้าคิดจะจับปลามาทำเป็นอาหารเช้า แต่คาดไม่ถึงว่าจะได้พบกับปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ในสระมีแต่ปลาคาร์ฟ แถมดูท่าทางพันธุ์ดีเสียด้วย ทว่าปัญหาที่ใหญ่กว่าเรื่องปลาคาร์ฟพันธุ์ดีนั้นก็คือ เมื่อข้านึกถึงความทรงจำของเจ้าชายนีขึ้นมา ดูเหมือนว่าชาวแคว้นหยางจะนับถือเจ้าปลาคาร์ฟเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เสริมฮวงจุ้ยเสียด้วยสิ เอาวะ มันก็ปลาเหมือนกันนั่นแหละ ข้าพูดอย่างหมายมาดก่อนเดินไปหยิบก้อนหินขนาดใหญ่มาก้อนหนึ่ง เตรียมจะทุ่มลงสระ แต่ดันมีเสียงหนึ่งห้ามข้าไว้เสียก่อน นั่นเจ้าคิดจะทำอันใด ข้าตกใจจนเผลอปล่อยก้อนหินร่วงห่างจากเท้าข้าไปเพียงนิดเดียว เฮ้ย ถ้าหากเท้าคนงามอย่างข้าเป็นอะไรไป เจ้าจะรับผิดชอบอย่างไร ข้าหันไปมองขันทีเจ้าของเสียงที่กำลังเดินมา ให้ตายเถิดขันทีระดับสูงเสียด้วย หน้าตาของเขาดูหล่อเหลาจนข้าชะงัก น่าเสียดายจริงหน้าตาก็หล่อเหลาไม่น่ากลายเป็นขันทีเลย เออ ว่าแต่เมื่อกี้ เขาถามข้าว่าจะกระทำอันใดงั้นหรือ ข้าจะจับปลาคาร์ฟนำโชคพวกนี้ไปปิ้งกิน ขืนข้าตอบไปอย่างที่คิดก็คงถูกโบยหลังลายเป็นแน่แท้ข้าจึงทำเฉยแล้วแสร้งมองสระบัวเหมือนว่าไม่ได้ยินคำพูดเขา จนเจ้าขันทีผู้นั้นเดินเข้ามาใกล้ อย่ามาแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินข้าเห็นว่าเจ้าจะโยนหินลงไปในสระบัวนี่ เจ้าขันทีคนนั้นกล่าวซ้ำขึ้นมาอีกแถมยังเดินมาประชิดตัวข้าทำให้ข้าไร้หนทางหนีสมองอันชาญฉลาดของข้าประมวลผลอย่างรวดเร็วเพื่อหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์เสี่ยงโดนโบยนี้ ข้าจะจับปลาไปปิ้ง ปลานำโชคพวกนี้นะหรือเจ้าจะจับไปเพื่ออะไรขันทีคนนั้นทำหน้าสงสัยเหลือประมาณจนข้าเหงื่อตกเอาวะเป็นไงเป็นกันบอกความจริงเขาไปก็แล้วกันข้าจะนำไปประกอบอาหารประกอบอาหารเจ้าจะบ้าหรือผู้ใดเขากินปลานำโชคกันเจ้าขันทีนั่นเริ่มโวยวายแล้วให้ตายเถอะจูท่านอย่าเพิ่งโวยวายไปปลานำโชคพวกนี้มีรสชาติหาได้เปรียบกินแล้วร่างกายแข็งแรงข้ารีบบรรยายสรรพคุณที่มโนขึ้นมาเองพลางเหลือบมองปฏิกิริยาของขันทีผู้นั้นไปด้วยเมื่อเห็นว่าเขาเริ่มสนใจข้าก็รีบอธิบายต่อทันทีท่านปู่ของข้าเคยกินปลาคาร์ฟเอ้ยข้าหมายถึงปลานำโชคพวกนี้ท่านเชื่อหรือไม่เพียงไม่ถึงครึ่งเคอท่านปู่ข้าก็ต้องมีกำลังวังชาเรี่ยวแรงปึงปังดังกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลยเอาเป็นว่าถ้าข้าจับปลาพวกนี้ได้ข้าจะแบ่งให้ท่านกินด้วยแล้วกัน ข้ากล่าวโน้มน้าวยิ่งกว่าเซลล์ขายประกันพลางสบตาเขาปิงปิงเจ้าขันทีผู้นั้นทำท่าลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่าตกลง เมื่อปราศจาก มารคอหอยแล้วข้าก็หยิบก้อนหินขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะปาลงน้ำอย่างแรงเพื่อทำให้ปลาช็อกน้ำแต่ทำอยู่หลายครั้งเจ้าพวกปลาคาร์ฟก็ยังคงแหวกว่ายอยู่ในน้ำราวกับไม่เกิดอะไรขึ้นมีเพียงบางตัวหงายท้องแต่ก็เป็นแค่แป๊บเดียวก่อนจะพลิกตัวว่ายน้ำช้าลงกว่าเดิม ผ่านไปสองเคอ ข้าก็เริ่มหงุดหงิดที่จับปลามากินไม่ได้คันหันไปมองเจ้าขันทีที่นิ่งผิวปากอยู่ใต้ต้นไม้ข้าก็ยิ่งไม่สบอารมณ์เข้าไปอีกเจ้าคนหน้าตายผู้นี้ไม่คิดจะช่วยข้าเลยหรือเมื่อเจ้าขันทีเห็นข้ามองเขาก็เลิกคิ้วใส่อย่างกวนอารมณ์เฮ้อเจ้าคิดว่ารอแล้วจะทำอันใดก็ได้งั้นหรืออย่างไรเสียเจ้าก็เป็นได้แค่ขันทีหรอกนา ไม่ให้ได้นั่งสบายๆแบบนี้นานแน่ท่านเออเรียกข้าว่าสร้างลี่เจ้าขันทีผู้นั้นบอกว่าชื่อสร้างลี่งั้นหรือชื่อนี้ช่างคุ้นหูข้าเสียจริงแต่เขาคือใครข้านึกไม่ออกแต่ปล่อยมันไปก่อนตอนนี้ข้าคิดจะอะไรออกแล้ว ท่านสร้างลี่มาดูอะไรในสระนี่เร็วข้าตะโกนเรียกเขาพร้อมคิดแผนร้ายในหัวเป็นฉากๆอัวฮ่าฮ่าคนงามผู้นี้จะถีบเจ้าให้ตกสระไปนอนคุยกับปลาคาร์ฟทันทีที่เจ้าขันทีหน้าตายชะโงกหน้าก้มดูในสระ ข้าก็กระโดดหมุนตัวจระเข้ฟาดหางใส่เขาทันทีหากไม่ตัวสระ อย่างน้อยก็คอเคล็ดไปละกันตูมกรีดไม่รู้ว่าไอ้ขันทีผู้นั้นเกิดสนใจ ในตะไคร่น้ำที่ขอบสระหรืออย่างไรจู่ๆถึงได้นั่งลงแล้วปล่อยข้ายกขาหวดลมจนเสียการทรงตัวตกลงไปในสระน้ำเสียเองฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าขันทีเห็นข้าตกสระบัวก็หัวเราะจนตัวงอเจ้าขันทีชั่วข้าจะเอาตะไคร่น้ำยัดปากเจ้าฮ่าฮ่าข้าว่าข้าไปดีกว่าคืนรอเจ้าจับปลาวันนี้ข้าคงไม่ได้กิน ว่าแล้วเขาก็ทำท่าจะเดินจากไป เฮ้ย เจ้าเป็นบุรุษประเภทใดกัน เห็นสตรีตีลังกาตกน้ำแล้วยังเมินเฉย ไม่ช่วยไม่พอยังเดินหนีข้าไปอีก อย่างนี้ต้องเจอหนึ่งในเคล็ดวิชาพิฆาตนกเป็ดน้ำ วิชาลับตะไคร่บิน ว่าแล้วข้าก็กูตะไคร่น้ำในสาบปาไปสุดแรง ชึบ คาดไม่ถึงว่าเจ้าขันทีนามว่าสร้างลี่ผู้นี้สามารถรับการโจมตีของข้าได้ เขาใช้สองนิ้วคีบตะไคร่น้ำไว้ได้อย่างแม่นยำ ถึงแม้จะมีเศษโคลนกระเด็นเข้าปากเขาเล็กน้อยก็ตาม แต่ในตาที่เฉียบคมนั่นทำให้ข้ารู้เลยว่า เขาไม่ใช่ขันทีธรรมดา จอมยุทธ อีกท่าหนึ่งของเจ้าคือ วิชาไขรอยฟ้าใช่หรือไม่ เจ้าขันทีพูดขึ้นมาเสียงเรียบ ส่วนข้านั้นตกใจไปอยู่ที่ตาตุ่มเรียบร้อยแล้ว ชิบหายแล้ว หรือว่าเจ้ากงกงส่งเจ้านี่มาแก้แค้นข้า เมื่อเจ้าขันทีเห็นข้าหน้าซีด เขาก็เดินเข้ามาหาข้าด้วยท่าทางคุกคาม มาที่สุดข้าจะมาโดนขันที ข้าหมกสระบัวที่นี่ไม่ได้ ข้ายังไม่ได้เจอหน้าฮ่องเต้เลย เฮ้ย นั่น ผ้าเตี่ยวแดงลอยฟ้า ข้าแหกปากพังชี้ไปด้านหลังขันทีผู้นั้น พอเจ้าขันทีนั่นหันไปข้าก็รีบคว้าเอาปลาคาร์ฟตัวหนึ่งที่นอกตอนข้าตกน้ำยัดเข้าในสาบเสื้อ แล้ววิ่งขึ้นไปอีกด้านหนึ่งของสระก่อนจะวิ่งหนีกลับตำหนักทันที ฮึฮึคอยหลังเจ้าชนีไป ช่างลีก็ยกยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะมีขบวนเสด็จซึ่งนำโดยเฉินกงกงเดินเข้ามาถวายความเคารพ ถวายบังคมฝ่าบาท เฉินกงกงยังไม่ทันที่เฉินกงกงจะกล่าวจบ ช่างลีก็พูดขัดขึ้นมาเสียก่อนพะยะค่ะฮ่องเต้ เฉินกงกงรับคำ ตะไคร่น้ำติดซอกเล็บข้า ข้าเอาไม่ออก จะทำอย่างไรดี ตอนนั้นเองที่เฉินกงกงทำหน้าเหมือนจะเป็นลมอีกครั้ง ณ ตำหนักท้ายวังหลัง ยางอิงกับยางเทายืนเฝ้ามองพระสนมของพวกตนขอดเกล็ดปลาคาร์ฟนำโชค ด้วยท่าทางเหมือนคนจะเป็นลม ครั้นจะเข้าไปช่วย ก็มือไม้อ่อนหยิบจับอะไรไม่ได้จนโดนเจ้าชายนีไล่ให้ออกมายืนดูห่างๆ เหมือนเดิม เมื่อขอดเกล็ดเสร็จเจ้าชายนีก็เอาไม้ไผ่เหลาเสียบเจ้าปลานำโชคไว้ดุจปลาย่างตามตลาดนัด โอ องค์เย็กเซียนโปรดให้อภัยพระสนมด้วย ยางอิงอธิษฐานก่อนจะเป็นลมสลบไป พระสนมจะทำอันใดเพคะ ยางเทาร้องถามเมื่อเห็นพระสนมของตนหยิบเกลือมาด้วย ทำมือขยุ่มพร้อมกับงอข้อศอกมาชิดตัว เจ้าชายนีหันมายักคิ้วให้ยางอิงพลางหักข้อมือลงเล็กน้อย ก่อนจะเอนอกส่ายมือทำท่าโปรยเกลือที่เห็นระดับโลกในโลกเก่าของนาง โรยเกลือไง